CherLostHome
ตอนนี้นะคะเชออยู่วัดพุทธไทยถาวร ก็คือมาทำบุญถวายเพลถวาย ผ้าไตรจีวรตอนเช้านะคะ แล้วก็สังฆทาน แล้วก็มีแบบตักบาตร
ความรู้สึก หลังจาก เราบริจาคทานเราก็มีความสุขมีความปลื้มปีติมีความยินดีและท่านทั้งหลายมา ใส่บาตรมาทำบุญมาบริจาคทาน มาไหว้พระสวดมนต์ ชื่อว่าเป็นการ รักษาเป็นการเพิ่ม บุญ
Hours later.
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือมีทานข้าวแบบว่า ข้างล่างก็คืออาหารเพลของ พระนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือขึ้นมาไหว้พระที่ชั้นสามใช่ไหม ก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ
Two thousand years later.
เมื่อกี้นะคะก็เข้าไปไหว้พระเสร็จแล้ว แล้วก็นั่งสมาธิประมาณสิบนาทีนะคะ ก็ รู้สึกใจสงบ แล้วก็ผ่อนคลายเนาะ ก็ ไม่ได้มาวัดนานมาก ปกติอยู่ไทยก็คือจะไปวัดกับพ่อกับแม่อยู่ทุก เดือน เอ่อ แต่มานี่ก็คือ ไม่ได้ว่ามาวัดนานแล้ว มีแค่ช่วงเนี้ยมาบ่อยๆเนาะ ก็จะพยายามมาให้บ่อยกว่านี้ แล้วก็เดี๋ยวจะทำกับข้าวมา ถวายเพลสักวันหนึ่ง ยังไงก็ฝากติดตามชีวิตเชอในนิวยอร์กด้วย <laughs> บ๊ายบาย วันนี้จะมาเสี่ยงเซียมซีนะคะ เราจะ บัง สิบแปด เดี๋ยวเราไปดูกัน ไปดูทำไม
ไปที่เท่าไหร่
ไปแล้วค่ะสิบแปด
สิบแปดอุ้ยวันเกิดเราพอดี ไปซื้อหวยเมืองไทย
ได้เปิดมาทัน ลองซูมดูวันที่สิบแปด บอกว่า โอ้ยไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
ไม่ค่อยดีเขาบอกให้เก็บเอาไว้ ไม่ต้องกลับไป
ฝากไว้ ทำบุญเยอะๆจะได้
ใช่ใช่
ดีกว่านี้
CherLostHome.